ครับ ก็วันนี้นะฮะ ก็เป็นวันที่สอง ครับกับการกิน ผลิตภัณฑ์ของเรา เดี๋ยวเรา จะกินให้ดู นะ ไม่ใช่ผงชูรสนะ ให้ เอาช้อนมันไปไหนล่ะอ๋อเจอละ หลายคน
หอมอ่ะ หอม
หลายคนบอกว่า มึงจะลดได้จริงๆเหรอ แดกสวาปามซะขนาดนั้น นะ ก็มาลองดู เขาบอกว่าไม่ต้องลดอาหาร เรากินตามปกติของเราแล้วกันนะ เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยต้องกินตอนเช้าแต่ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้มันสี่โมงแล้ว
ปิดหมดเลย
นะ
ออกมาประมาณ เปิดไปประมาณ
ก็ตอนนี้อยู่ในออฟฟิศครับ แล้วก็ ร้อน รู้แล้วใช่ป่ะว่าทำไมมันร้อน
ว่าขึ้น
เหี้ย กินทั้งนี้ละ
ปิด นั่นมันปิด
อร่อยนะครับ หวานมัน สุดยอดจริงเลยทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปตอนเย็นน่าจะกินอีกครับ แก้วสองแก้วนะแล้วก็ยังไงเดี๋ยว ดูกันว่าอาทิตย์หนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผมบ้าง เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเกิดว่ามันลดได้จริงเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูเลยนะครับว่าทำหนักแล้วเหลือกิโลนะ โอเคนะเจอกันในคลิปถัดไปครับ